ถ้านั่นน่ะถือแล้วนี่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 มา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  เออ เอาขึ้นแล้วนะคะหนึ่งตัว ไซส์ประมาณ ถึงสิบโลป่ะค่ะ ของพี่พรนะคะพี่พร อ้าวอ้าวดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว เนี่ยดึงสู้เด้ขึ้นมาแล้วตัวที่สี่ค่ะตัวที่สี่แล้ว ไทย เดี๋ยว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 ผู้ใดถือข้องแห้งๆเด้อได้ย่างไปหา
ห้องแห้งๆเด้อก็ต้องไปหา ไหนดังป๊อดอยู่ไหนเซนสัมพร
ฮือ ใครดังปัดอ่ะ
ดังป๊อดแต่เซนสัมพรดังป๊อดเนี่ย กูได้ถือกูได้ถือ กูได้ถือกูไม่โฟกัสใครครับพี่น้องครับผม
ไหนไหนไหนนี่นี่นี่ถึกแล้วถึกแล้วนี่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  นี่แหนี่โดนแล้วค่ะโดนแล้ว โดนแล้วค่ะโดนแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม นี่นี่นี่คนนึงอ่ะ ของไผ่คนนึง นี่นี่ของคนนี่ ห้าวไอ้ห้าวไอ้อ้าวห้าว ปูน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 มันถือว่าผุนผุนของไอ้พ่อเนี่ย สวาย นี่มาดูแหนี้นะคะแหขาวนี้นะคะ สวายที่ไหนแม่นบอกพี่พร โอ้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  อ้าวตกแพแล้วตกแพแล้วไผ่ตกแพ พรตกน้ำแล้วตีโอ้ยไม่ได้ช็อตเด็ดเลย อ้าวราคาบัตรสองร้อยหกสิบบาทนะคะมาดูกัน ราคาย่อมเยา อยู่ไหมคะอยู่ไหม อยู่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 พี่อยู่ เป็นไดไอ้ห้าวแม่ ดุงรถดุงรถมันยุยดอกเอ็นไงผู้ปันนิน เอาน้องปอนได้แล้วขึ้นแล้วตัวหนึ่ง นั่นปอนขึ้นแล้วนั่น ปล่อยไว้รถเอาไว้นั่นละ ถ้านั่นน่ะถึงแล้วนี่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 มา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  เออ เอาขึ้นแล้วนะคะหนึ่งตัว ไซส์ประมาณ ถึงสิบโลป่ะค่ะ ไซส์ ไหนไหนคะมีใครถูกอีก <laughs>
โอ้ น้องเอ้ย ออกไม่แล้ว
เฮ้ย ไปแล้ว
ออกไหม กองไหมกองไหม
อ้าว มาแล้วหนึ่งสวายหนึ่งตัวนี้นะคะสองแต้มที่สองของน้องปอนค่ะไซส์ประมาณกิโล
มีแต่ไม่เกียร์เนี่ยไผ่บุ้มเนี่ยมันป่าเนี่ย
สิบบวกนะคะสิบบวกขึ้นสองตัวแล้วค่ะ
เนี่ยเนี่ยนี่ด้วยนะเนี่ยบึ้มบึ้มเลยนะ โอ้
ไอเจนถือปลาอย่างหนึ่ง ปลาเบือกเตี่ย อ่านตัวที่สามของพี่เจนนะคะ
โอ้ยไม่เห็นแต่ผู้เฒ่าแต่บอกว่าเราไป
อ้าวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่พรถึกแล้วถึกแล้ว อพรก็ถึกแล้ว
หัวไม่ออกอ่ะ
วางเลือกอยู่พี่เนาะป่า
มันก็ถือว่าหัวไม่ออกเนาะ
อ้าวมาดูของพี่พรนะคะ
สามเบิ่มเบิ่มหายเลยไม่ น้องน้องน้องมาเมื่อวานนี่จะมาเถอะน้อง มันยังงอนึงอยู่เนี่ย
อ้าวมาดูค่ะมาดูมาดู ของพี่พรนะคะพี่พร อ้าวอ้าวดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เอ้าเอ้าเอ้า
สามสิบกว่า
เอ๊ ดึงสู้เอ๊ขึ้นมาแล้วตัวที่สี่ค่ะตัวที่สี่แล้ว อ้าวน้องปอนตัวที่สองนะคะ
ลากแล้วลากแล้วไล่ปลดแล้วลากแล้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้วตัวที่สองของน้องปอนนะคะ อ้าวขึ้นเรียบร้อย